ขยี้อนิเมะขอเสนอฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนตอนที่109หลังสายลมค่อยๆพัดหมอกสีขาวออกจากประตูหินและควบแน่นกลายเป็นคนผู้หนึ่ง เขามีอายุราวๆ30 ปีใบหน้าเยือกเย็นสวมชุดสีขาวและทุกการเคลื่อนไหวมีรัศมีแห่งเทพหลังจากเขาปรากฏตัวขึ้นเขามองไปที่รูปปั้นประติมากรรมหวังหลินและเหยาซีเฉียนแม้ไม่ได้อ้าปากแต่มีน้ำเสียงหนึ่งดังขึ้นไร้ป้ายสิทธิ์จะไม่มีใครเข้าไปในถ้ำของนายท่านได้ แสงสีแดงออกมาจากประติมากรรมน้ำแข็งเหยาซีเฉียนพร้อมกับความร้อนรุนแรง คลื่นหมอกสีขาวออกจากประติมากรรม และแทบในพริบตาน้ำแข็งก็ละลายร่างเหยาซีเฉียนก็เดินออกมา เจ้ามาที่นี่3 ครั้งแล้วและเจ้าใช้วิชาของท่านโลหิตข้าสั่งสอนเจ้าอย่างง่ายดายเพราะถือว่าเจ้าเป็นลูกหลานของเขาและยอมให้เจ้าใช้วิชาคืนชีพตนเองแต่เจ้ากลับเนรคุณคราวนี้จงใช้วิชาคืนชีพของเจ้าซะและจากไปที่นี่เสียเดี๋ยวนี้ก่อนที่เจ้าจะไม่มีโอกาสแม้น้ำเสียงของชายวัยกลางคนจะดูสงบแต่มันมีกลิ่นอายของความทรงพลัง จังหวะนั้นวังหลินที่ถูกแช่แข็งค่อยๆตัวสั่นใบหน้าเขาสงบนิ่งมองทั้งสอง สายตาชายวัยกลางคนไม่ได้มองวังหลินมองแต่เหยาซีเฉียน เหยาซีเฉียนก็โค้งคำนับผู้อาวุโสเมื่อท่านรู้จักบรรพชนของข้า ทำไมไม่ปล่อยให้ข้าผ่านไปเหล่าถ้ำแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายปีคงไร้ค่านักหากทิ้งมันไว้ทำไมไม่ให้ผู้น้อยเข้าไป ชายวัยกลางคนเองก็พูดขึ้นว่า หากเจ้าสามารถทนรับ3กระบวนท่าจากกระบี่ข้าได้เช่นนั้นเจ้าก็มีคุณสมบัติพวกเจ้าทั้งสองจะร่วมมือกันหรือแยกกันดี เหยาซีเฉียนนั้นพูดว่าเราจะรับคนละ1กระบวนท่ากระบวนท่าสุดท้ายเราจะร่วมมือกันชายวัยกลางคนนั้นสายตายังคงสงบนิ่งและยกนิ้วมือขึ้น แสงสีแดงเส้นหนึ่งก็ควบแน่นที่ปลายนิ้ว คนแรกเข้ามาหากเจ้าสามารถทนได้ก็รอดหากไม่ก็ตาย เหยาซีเฉียนเลยบอกว่าสหายเซียนหวังวังหลินก็ยิ้มและก้าวถอยหลังไป2 ก้าว คำพูดของสหายเซียนเหยาผิดแล้วข้าต้องการเวลาคิด เหยาซีเฉียนก็มองวังหลินผิดอะไรกัน ที่นี่ไม่ได้มี18ผนึกหากมีผนึกจริงๆก็มีแค่12เท่านั้นผ่านประตูนี้ไปคือถ้ำเหยาซีเฉียนก็เยาะเย้ยนางคาดการวังหลินจะเปลี่ยนความคิดในจังหวะสุดท้าย นางไม่ได้ตื่นตระหนกสหายเซียนหวังมีบางสิ่งที่ข้าลืมบอกเจ้าไป ข้าหวังว่าเจ้าจะไม่คิดอะไรมากแต่การบอกเจ้าตอนนี้ไม่ได้สายเกินไป หลังจากเข้ามาที่นี่การได้รับสัญลักษณ์ทองทำให้เจ้ามีคุณสมบัติในการเข้าทดสอบเพื่อให้เข้าไปในถ้ำได้ ทว่าเมื่อเจ้ามีคุณสมบัติเจ้าต้องทำสำเร็จไม่เช่นนั้นเจ้าจะตายไม่ว่าเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับเจ้าวังหลินก็เผยความไม่แน่นอนทางสีหน้าและพูดขึ้นว่า สหายเซียนเหยามีเม็ดยาวิญญาณโลหิต เป็นธรรมดาที่เจ้าจะไม่กังวลเรื่องนี้ วางแผนได้ดีมาก ชายวัยกลางคนนั้นก็มองเหยาซีเฉียนและวังหลินท่าทีเยือกเย็น เขาไม่ได้แสดงอาการร้อนรนนางเลยเอ่ยว่า หากเจ้าสามารถช่วยข้าเข้าไปในถ้ำได้ เจ้าไม่ต้องห่วงเรื่องชีวิตเจ้า ข้าจะให้เจ้าทุกอย่างตามที่ข้าสัญญาไว้ก่อนหน้านี้แน่นอน วังหลินก็คิด ในเมื่อเป็นแบบนี้ข้าจะลงมือ แต่ข้าต้องการรู้ว่าที่นี่คือที่ไหนกันแน่ ที่นี่คือถ้ำที่ถูกทิ้งไว้โดยเทพตนหนึ่ง พ่อของข้าได้ข้อมูลนี้มาจากจักรพรรดิปีศาจโดยบังเอิญ ถ้ำแห่งนี้ถูกทิ้งร้างมาหลายปี วิชาหลายชนิดเลือนหายไป โดยที่วิญญาณถ้ำยังหลงเหลืออยู่ เจ้าต้องเป็นเซียนขั้นเทวะถึงสามารถทนต่อปานกระบี่ทั้งสามเส้นได้ เอาล่ะ ข้าได้บอกทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นทั้งหมดไปแล้ว สหายเซียนหวังโปรดลงมือ วังหลินก็บอกว่าปานกระบี่ที่มีเพียงแค่เซียนขั้นเทวะสามารถทนได้ แต่ข้าเป็นเพียงขั้นแปลงวิญญาณระดับกลางเท่านั้น สหายเซียนเหยาไว้วางใจข้าเกินไปหรือไม่ วังหลิน หากเราไม่สามารถเข้าไปในถ้ำได้ ข้ามีเม็ดยาวิญญาณโลหิต แต่เจ้าจะตายแน่นอน ในตอนนี้ชายวัยกลางคนพูดว่าถูกต้องแล้ว หากเจ้าสองคนไม่สามารถเข้าไปในถ้ำได้ พวกเจ้าทั้งสองจะต้องตาย หากต้องการจะรอดก็ต้องเข้าไปข้างในให้สำเร็จ วังหลินก็คิดก่อนจะก้าวไปข้างหน้าและเอ่ยว่า พวกอาวุโสโปรดมาได้เลย วังหลินยกนิ้วขึ้น และตัวตนปีศาจที่เขาระงับไว้ก็พุ่งพล่านออกมา เต็มไปทั่วร่างกาย หมอกสีดำหนาแน่นออกมาจากร่างนั้น ทั้งร่างกายปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำนี้ ในสายตาเหยาซีเฉียน หมอกนี้คือปานปีศาจ สิ่งแรกที่เขาทำคือใช้วิชาที่เขาเคยใช้ต่อกรกับแม่ทัพปีศาจ หมายความว่าเขากำลังใช้ความแข็งแกร่งที่สุดของเขา ตรงตามแผนที่ข้าวางไว้ นางคำนวณเรื่องนี้ไว้แล้ว ในสายตานางระดับบ่มเพาะวังหลิน คือเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลาง แม้นางจะให้หินหยกสวรรค์กับเขาเพียงพอ วังหลินก็มีเวลาเพิ่มระดับบ่มเพาะถึงระดับปลายในเวลาเพียง3วันแน่ๆ ซึ่งทำให้แม้เขาจะสามารถทนต่อปานกระบี่ด้วยระดับบ่มเพาะนี้ เขาจะได้รับบาดเจ็บสาหัส และไม่อาจเป็นภัยคุกคามได้อีกนาน และนางมั่นใจว่าสามารถทนรับ2กระบวนท่าโดยวิธีที่พ่อนางให้มา ซึ่งจะทำให้นางผ่านคุณสมบัติที่ตั้งเอาไว้จากวิญญาณถ้ำ นางผ่านมาที่นี่หลายครั้ง นางพยายามทำอย่างดีสุด และสามารถทนรับได้2ครั้ง แต่ครั้งสุดท้ายล้มเหลวมาตลอด ชายวัยกลางคนมองวังหลินที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ เขาไม่ได้พูดสิ่งใด พร้อมกับยกนิ้วขึ้น แสงสีทองก็พุ่งออกมาราวกับสายฟ้า วังหลินคำรามออกมาขณะที่ปานปีศาจทั้งหมดที่ล้อมรอบร่างกายต่างรวบรวมกันที่นิ้วชี้ พริบตาเดียวปานปีศาจทั้งหมดก็เลือนหายไปและควบแน่นที่นิ้วชี้ขวาของเขาแสงสีทองเข้ามาใกล้และปะทะกับดัชนีของเขา แสงสีทองราวกับสว่านแบ่งปานปีศาจแยกออกมาตรงๆแต่ในเวลาเดียวกัน ปานปีศาจเข้าไปในแสงสีทองอย่างต่อเนื่องและทำให้มันอ่อนแอลงเรื่อยๆแม้ว่าแสงสีทองจะดูธรรมดาแต่มันทรงพลังอย่างมากมันทะลวงผ่านปานปีศาจเจาะเข้าไปในร่างของวังหลินวังหลินกากโลหิตคำโตร่างกายถูกโยนถอยกลับไปด้วยพลังรุนแรง ในเวลาเดียวกันเกิดเสียงระเบิดออกมาหลายครั้งเสียงแตกหักออกมาจากร่างกายเขาแท่นนี้ไม่ได้ใหญ่มากวังหลินจึงถูกโยนออกไปและตกเข้าหาพื้นที่ว่างด้านล่าง ชายวัยกลางคนก็ก้มหน้าลงมองตำแหน่งที่วังหลินหายไป ข้าจะคิดว่าเจ้าหยุดกระบวนท่าแรกได้แล้วกระบวนท่าที่สองต่อไป สิ้นคำพูดเขาก็ยกมือขวาขึ้นแสงสีทองอีกเส้นควบแน่นที่ปลายนิ้วอาการบาดเจ็บวังหลินไม่ได้อยู่นอกเหนือการคาดการณ์ของเหยาซีเฉียนนางไม่สนใจเรื่องชีวิตวังหลินสิ่งที่นางสนใจคือวิธีการเข้าไปในถ้ำเรื่องที่พ่อของนางได้บอกเอาไว้ว่าไม่ให้มีความสัมพันธ์กับวังหลินไปในทิศทางที่เลวร้ายนางลืมเลือนไปหมดความจริงในใจนางนางคิดว่าสถานะวังหลินระดับบ่มเพาะของเขาไม่เพียงพอจะเป็นสหายนางด้วยซ้ำแม้เขาจะมีบางอย่างผิดปกติ นางกระจายสัมผัสวิญญาณออกหลังจากไม่พบร่องรอยของวังหลินความสงสัยของนางก็หายไปอย่างสมบูรณ์ นางกำลังเผชิญหน้ากับปานกระบี่ครั้งที่สองจากวิญญาณอารักขาถ้ำ นางจึงรีบจับกระเป๋าและนำหินหยกโลหิตออกมา ขณะนั้นชายวัยกลางคนก็พลิกลำแสงสีทอง พุ่งมันออกมาราวกับมังกรทองคำกำลังคำรามหินหยกในมือเหยาซีเฉียนแตกกระจายแสงสีแดงโลหิตจำนวนมากล้อมรอบมังกรทอง มังกรทองก็ทะลวงผ่านแสงโลหิตและแม้ว่ามันจะหม่นหมองมันก็ยังประทับบนหน้าอกของเหยาซีเฉียนด้วยความโหดเหี้ยม ใบหน้าเหยาซีเฉียนก็เปลี่ยนเป็นสีแดง นางระงับโลหิตในลำคอไว้ นางก้าวถอยหลังไปสองก้าวและมองชายวัยกลางคน นี่เป็นครั้งที่สี่แล้วที่นางมาถึงประตู นางรู้ว่าหยกโลหิตใช้ได้หนึ่งครั้งและไม่มีผลต่อแสงสีทองในครั้งที่สองอีกครั้งแรกที่นางมาที่นี่นางใช้หยกโลหิตเพื่อทะลวงผ่านมาทั้งหมด11แท่น และคิดว่านางสำเร็จแน่นอนแต่หยกโลหิตสูญเสียประสิทธิภาพไปในปานกระบี่ครั้งที่สอง ข้าน่าจะนับว่าเจ้ารับมือกระบวนท่าที่สองได้แล้ว คราวนี้เป็นกระบวนท่าที่สามขณะชายวัยกลางคนพูด แสงสีทองอีกเส้นก็รวมที่ปลายนิ้วเขาไม่ให้เวลานางเตรียมตัวและส่งแสงสีทองออกไปแม้ว่าผิวของเหยาซีเฉียนจะแดงก่ำแต่จิตใจของนางตื่นเต้นมาก ก่อนหน้านี้ตอนที่นางมาถึงการโจมตีครั้งที่สาม นางก็บาดเจ็บสาหัสไปแล้วและมีปานสวรรค์หลงเหลืออยู่น้อยนิดเป็นไปไม่ได้ที่นางจะต่อต้านได้ แต่ตอนนี้วังหลินได้ทนรับกระบวนท่าแรกได้สำเร็จ นางยังมีปานสวรรค์เหลืออยู่ แม้นางจะได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย ก็ไม่มีผลกระทบต่อการใช้วิชาของนาง นางมั่นใจมากกว่าครั้งก่อน ว่าสามารถทนรับปานกระบี่ครั้งที่3ได้ถ้ำนี้เป็นของข้าเหยาซีเฉียนสูดหายใจ ฝ่ามือก็เริ่มสร้างผนึก ตอนที่แสงสีทองเข้าใกล้นางกากเลือดคำโต โลหิตตกลงมาแสงสีทองก่อนที่นางจะเริ่มไล่วิชาทว่าฝ่ามือนางก็เคลื่อนไหวรวดเร็ว แสงสีทองปกคลุมด้วยโลหิต เปล่งแสงราวกับโลหิตกำลังเดือดเปลี่ยนเป็นสัญลักษณ์โลหิตติดอยู่กับแสงสีทอง แสงสีทองสลัวลงแต่สัญลักษณ์โลหิตบนนั้นละลายด้วยเช่นกัน แสงสีทองก็พุ่งออกไปตรงเข้าหาเหยาซีเฉียน เหยาซีเฉียนก็ตั้งสติหยุดการสร้างผนึกแต่ฝ่ามือสร้างภาพติดตาก่อนจะเคลื่อนและหยุดลง จากนั้นค่ายกลโลหิตรูปวงกลมก็ปรากฏในฝ่ามือของนางในจังหวะที่แสงสีทองเข้ามาปะทะกับค่ายกลโลหิตบนฝ่ามือ เสียงดังตุ้มเกิดขึ้นพร้อมกับค่ายกลโลหิตพังทลายจุดแสงสีทองเข้าไปในร่างเหยาซีเฉียน เหยาซีเฉียนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นางจึงกากโลหิตคำโตออกมาปานสวรรค์ในร่างเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่งเพื่อต่อสู้กับแสงสีทองที่เข้ามาในร่างกายเมื่อแสงสีทองเข้ามาแล้วมันก็ทำให้เส้นชีพจรและเลือดเนื้อได้รับการเสียหาย มีเพียงแค่ใช้ปานสวรรค์เท่านั้นสามารถทำให้มันหยุดได้ซึ่งทั้งสองต่างต่อต้านกันเอง หากทั้งเจ้าและชายคนก่อนหน้าไม่ตายนั่นหมายความว่าเจ้าเหมาะสมจะเข้าไปในถ้ำนี้เสียงชายชราดังอีกครั้งหลังจากเหยาซีเฉียนได้ยินนางก็นั่งสมาธิและเพ่งความสนใจทั้งหมดในการต่อต้านแสงสีทองในร่างกายโดยไม่ได้รับรู้ถึงสายตาเยือกเย็นที่กำลังมองมา การต่อต้านแสงสีทองของนางกำลังอยู่ในช่วงวิกฤต เงาร่างหนึ่งก็พุ่งออกมาจากความว่างเปล่าราวกับอุกกาบาตร่างนี้สวมหมวกฟางเคลื่อนไหวรวดเร็วดังสายฟ้ามาถึงแท่นในพริบตาเดียวเขายื่นมือออกมาโดยไม่หยุดชะงัก กระเป๋าของเหยาซีเฉียนก็ลอยขึ้นในเวลาเดียวกันฝ่ามือเขาก็ชี้ออกไประหว่างคิ้วของเหยาซีเฉียนจังหวะเดียวกันเหยาซีเฉียนลืมตาขึ้นเต็มไปด้วยอาการตื่นตกใจ นางต้องการหลบเลี่ยงแต่นางไม่เร็วพอจึงทำได้เพียงแค่มองดัชนีที่ร่อนลงระหว่างคิ้ว พลังทำลายล้างสายหนึ่งพุ่งเข้ามาผ่านจุดระหว่างคิ้วเคลื่อนผ่านเส้นชีพจรทำลายทุกสิ่งที่ขวางทาง เวลาเดียวกันปานสวรรค์ที่หลงเหลืออยู่น้อยนิดในร่างกายของนางถูกพลังทำลายล้าง ต้องขอบคุณพลังสายนี้และพลังปานกระบี่ที่เพิ่งโจมตีเมื่อครู่เหยาซีเฉียนกากโลหิตออกมาและถูกโยนกลับไป30 ฟุตเมื่อนางถึงพื้นควันสีเทาสายหนึ่งก็ปรากฏระหว่างคิ้วแปรเปลี่ยนเป็นผนึกชีวิตและล้อมรอบทั้งร่างกายของนางไว้ เหยาซีเฉียนไม่สามารถควบคุมโลหิตที่ออกมาจากปากได้ วังหลินอยากตายหรือมันไม่ง่ายเช่นนั้นหรอก เสียงดังขึ้นมาร่างสูงโปร่งถอดหมวกฟางเขาคือวังหลิน เหยาซีเฉียนเกิดการตกตะลึงการปรากฏตัวของวังหลินอยู่นอกเหนือการคาดการณ์ของนางแม้เขาจะรอดก็ควรจะได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ใช่ปรากฏตัวที่นี่แบบนี้ อีกทั้งนางได้กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาก่อนหน้ากลับไม่พบร่องรอยเขา วังหลินมองเหยาซีเฉียนทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นได้ถูกเขาวางแผนไว้แล้วตั้งแต่ที่เขาพบว่าที่นี่เป็นแท่นสุดท้ายเขาก็เริ่มวางแผนแล้วเขาเสี่ยงที่จะใช้ตัวตนมารเพื่อที่จะหลอกลวงให้เหยาซีเฉียนเชื่อว่าเขาใช้พลังเต็มที่จากนั้นในจังหวะที่ปานกระบี่เข้าสู่ร่างกายวังหลินสลายปานสวรรค์ในร่างโดยไม่ลังเล วังหลินใช้เวลา3 วันที่อยู่ในค่ายทหารเพื่อเปลี่ยนแปลงหินหยกสวรรค์1 ใน 3ที่ได้รับมาให้กลายเป็นผลึกสวรรค์เพื่อเอาไว้สร้างสถานการณ์ที่คาดไม่ถึงตอนที่ผลึกสวรรค์แตกกระจายปานสวรรค์จำนวนมากถูกปลดปล่อย ปกติแล้วเมื่อปานสวรรค์จำนวนมากเช่นนี้ถูกปลดปล่อยเขาจะต้องนั่งลงและบ่มเพาะ หากมีสิ่งใดรบกวนเส้นชีพจรจะได้รับความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ทว่าตอนที่ปานกระบี่เข้ามาในร่าง ปานสวรรค์ได้ทำหน้าที่ในการต่อต้านปานกระบี่ได้อย่างดี จากนั้นเขาแสดงละครตามแผนทันทีใส่หมวกฟางของยุนเฉียนจื้อก่อนจะรอบโจมตีกลับมาที่ท่านหมวกฟางใบนี้บรรจุกฎเกณฑ์จำนวนมากเอาไว้เมื่อพิจารณาว่ายุนเฉียนจื้อเป็นเซียนขั้นเทวะระดับกลาง สมบัติของเขาจึงทรงพลังอย่างมากเป็นธรรมดาผลลัพธ์ประโยชน์ของหมวกใบนี้คือการซ่อนสัมผัสวิญญาณ และวังหลินเคยใช้มันหลายครั้ง ก่อนหน้านี้เพื่อให้ได้ผลประโยชน์มหาศาลไม่มีทางที่พวกเขาจะรับรู้วังหลินได้เว้นแต่อีกคนจะบรรลุขั้นเทวะดังนั้นนางจึงไม่รู้เรื่องนี้วังหลินถือกระเป๋าของเหยาซีเฉียนสหายเซียนเหยาไว้พบกันอีกครั้ง แม้เขากำลังพูดกับเหยาซีเฉียนแต่สายตากวาดผ่านไปที่ชายวัยกลางคน สายตาของชายวัยกลางคนสงบนิ่ง ราวกับทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีตัวตน นางเอ่ยว่าเจ้ามันคนน่ารังเกียจ วังหลินก็ยิ้ม มีคนจำนวนมากที่สาปแช่งเขาแต่ผู้ชนะก็เป็นฝ่ายถูกเสมอส่วนผู้แพ้ก็เป็นฝ่ายผิดนี่คือกฎแห่งโลกแห่งเซียนวังหลินจดจำไว้ได้ตลอดเขาก็ยิ้มสหายเซียนเหยาให้ยาเม็ดปลอมกับข้าและปิดบังเรื่องอันตรายในการเข้ามาที่นี่ ข้าเพียงแค่แก้แค้นเล็กน้อยไม่จำเป็นต้องยกยอข้าหรอก หากพ่อข้ารู้เรื่องนี้แม้จะเป็นศิษย์ของเทียนหยุนเจ้าก็จะตายแน่นอนอีกทั้งข้ากระตุ้นเม็ดยาวิญญาณโลหิตไว้ก่อนจะมาที่นี่แล้วทำไมข้าต้องสังหารเจ้าตอนที่เจ้ามีเม็ดยาวิญญาณโลหิตเพื่อฟื้นคืนชีพกันเรา การจะใช้มันเจ้าต้องตายก่อนดังนั้นข้าจะใช้วิชาเซียนเพื่อผนึกทางล่างเจ้าเอาไว้ ตอนนี้เจ้าไม่มีปานสวรรค์หลงเหลืออยู่ในร่างข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะตายอย่างไร วังหลินก็ยิ้ม เหยาซีเฉียนใบหน้าก็ซีดไร้กำลังเป็นดังที่วังหลินพูดนางไม่มีปานสวรรค์หลงเหลืออยู่ในร่างเส้นชีพจรแตกกระจายปกตินางคงตายเมื่อร่างกายเป็นแบบนี้แต่ผนึกบนร่างกายของนางกำลังส่งคลื่นพลังชีวิตเพื่อบอกว่ายังรอดชีวิต นางถูกกักขังในวงโคจรระหว่างชีวิตและความตาย ชีวิตและความตายของนางถูกติดอยู่ในวงโคจรนี้ ข้าเพียงต้องการปิดผนึกเจ้าไว้ในที่ที่เจ้าสามารถอดทนต่อความโดดเดี่ยวหลายพันปี โดยที่ติดอยู่ระหว่างชีวิตและความตาย แต่ไม่อาจตายได้ แม้เจ้าจะพยายามกัดลิ้นฆ่าตัวตายก็ไม่อาจทำได้ เนื่องจากผนึกบนหน้าผากของเจ้าจะหยุดเจ้าเอง ข้าอยากเห็นว่าเจ้าจะคืนชีพด้วยเม็ดยาวิญญาณโลหิตอย่างไร วังหลินกล่าว เมื่อมาถึงหูเหยาซีเฉียนก็ท้ายใบหน้าของนางเปลี่ยนไป ขณะวังหลินกล่าวประโยคนั้น อดไม่ได้จะคิดถึงตอนที่ระดับบ่มเพาะของเขา ถูกบรรพชนเผ่ามารยักษ์ทำลายไป พร้อมกับเซียนของเฉียนยี่ หลังจากเขากลายเป็นขยะไร้ค่าก็ถูกโจรโยนไปที่คุกวารี ที่นั่นเขาพบโครงกระดูกของสตรีที่ถูกผนึกเอาไว้ โดยไม่รู้ว่าผ่านมานานเท่าไหร่แล้ว หลังวังหลินคิดกับตัวเอง นี่คือวัฏจักรของทุกสิ่งทุกอย่างในโลกใบนี้ เขาก้าวไปข้างหน้าและยืนอยู่เบื้องหน้าเหยาซีเฉียน จากนั้นยื่นแขนเข้าหาหน้าอกของนาง เหยาซีเฉียนกัดฟัน สายตาเผยจิตสังหาร สายตานี้ไม่มีผลอะไรต่อวังหลิน ฝ่ามือที่ยื่นเข้าหาตรงระหว่างคิ้ว ขณะที่ตัวเขาค้นก็รู้สึกสัมผัสอันนุ่มนวลนั้น ต้องกล่าวว่าเหยาซีเฉียนเป็นคนน่ารักที่หาได้ยาก ด้วยสถานะของนางก็เป็นสิ่งที่ผู้คนให้ความสนใจ นางเป็นลูกสาวของบรรพชนโลหิต จึงเป็นธรรมดาจะอยู่เหนือทุกคน แต่วันนี้นางกลับตาลปัตรตกมาอยู่ที่นี่ วังหลินเผยรอยยิ้มที่ไม่ใช่รอยยิ้ม พร้อมกับบีบหน้าอกของนาง เมื่อเขาถอนมือกลับมาจึงถือกระเป๋าอยู่3ใบ สายตาประยศของนางรุนแรงมากเมื่อจ้องวังหลิน นางบ่มเพาะมานานหลายปี และยังรักษาร่างบริสุทธิ์ของตัวเอง นางไม่เคยใกล้ชิดกับชายใด สหายเซียนเหยา เราทำข้อตกลงกันจะว่าอย่างไร เหยาซีเฉียนก็มองวังหลินและไม่เอ่ยคำใด ข้าตั้งใจปิดผนึกเจ้าจนกว่าอายุขัยเจ้าจะหมดลง แต่ในดินแดนวิญญาณปีศาจมีจำกัดอยู่ที่500 ปี ดังนั้นข้าจะถามคำถามเจ้า และลดลงทุก50 ปี ต่อหนึ่งคำถาม จะว่าอย่างไร เหยาซีเฉียนก็สูดหายใจ ข้าจะรู้ได้อย่างไรว่าเจ้าจะพูดความจริง เจ้าไม่ต้องถาม นางเองมองวังหลิน ถามมา หากเจ้าโกหก แม้ข้าอาจจะไม่รู้ตอนนี้ ในภายภาคหน้า เมื่อถึงตอนนั้นก็อย่าดุด่าว่าข้าไม่มาปลดปล่อยเจ้าจากผนึกซะละคำถามแรก ทำไมเจ้าถึงตั้งใจจะเข้ามาที่ถ้ำนี้ เหยาซีเฉียนนั้นก็มองประตูหิน ชายวัยกลางคนที่ใต้ประตูนั้น ก็ยังสงบ ข้าเพียงต้องการเข้าไป ไม่มีเหตุผลอื่น เจ้ามาที่นี่ด้วยตัวเอง สายตาวังหลินเย็นชาและสร้างผนึกก่อเกิดเป็นกฎเกณฑ์ ตกลงบนพื้นเพื่อสร้างเป็นวงกลม เขาสร้างกฎเกณฑ์มากขึ้น จนเวลาผ่านไป วงแหวนนั้นก็เพิ่มขึ้นเขาคว้าตัวเหยาซีเฉียนและโยนเข้าไปในนั้น ฝ่ามือก็สร้างผนึกปิดผนึก วงกลมกฎเกณฑ์ก็หดลงล้อมรอบเหยาซีเฉียนแพร่ในพริบตากลายเป็นทรงกลมกดก้อนหนึ่ง วังหลินโบกแขนทำให้ทรงกลมนั้นหดลง หลังเสร็จเรื่องนี้วังหลินก็หันกลับมามองชายวัยกลางคนข้ามีคุณสมบัติจะเข้าไปได้แล้วใช่ไหม เจ้าทั้งสองต้านรับการโจมตีสามปานกระบี่ด้วยกัน จึงเป็นธรรมดาที่เจ้าจะมีคุณสมบัติพอจะเข้าไปได้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในถ้ำได้ถูกนายท่านผนึกเอาไว้หากเจ้าไม่สามารถเปิดผนึกได้มันก็ไร้ประโยชน์วังหลินนั้นไม่ได้รีบมันคือถ้ำอะไรถ้ำของนายท่านใครคือนายท่านของเจ้า นายท่านก็คือนายท่านเจ้าหมายความว่าอะไรว่าใครคือนายท่าน วังหลินเอ่ยว่าสัญลักษณ์จาก11แท่นก่อนหน้าคืออะไรกันแน่ เป็นวิชาป้องกันแต่หลังจากนายท่านผนึกถ้ำนี้มันจึงไม่เป็นส่วนสำคัญในการควบคุมอีกต่อไปดังนั้นมันจึงสูญเสียพลังไปมากไม่เช่นนั้นพวกเจ้าทั้งสองคงไม่สามารถมาถึงตรงนี้ หากใครคนอื่นสามารถทนต่อการโจมตีสามปานกระบี่ได้ขณะข้าอยู่ข้างในพวกเขาจะได้เข้าไปในถ้ำด้วยไหมหากเจ้าสามารถทำลายผนึกหนึ่งอย่างข้างในถ้ำได้เจ้าจะได้รับสิทธิ์ในการเข้าถ้ำ หลังจากนั้นถ้ำจะปิดผนึกโดยอัตโนมัติไม่ยอมให้ใครคนอื่นเข้าไปข้างในเว้นแต่ว่าเจ้าจะตาย วังลินถามอีกครั้งถ้ำแห่งนี้คงอยู่มานานหลายปีมีคนอื่นที่เข้ามาที่นี่มาก่อนหรือไม่ใช่แต่พวกเขาตายกันหมดแล้ว ข้าจะออกจากที่นี่ได้อย่างไร ทำลายหนึ่งผนึกและเจ้าจะสามารถออกไปจากที่นี่ได้ วังหลินก็คิดเขารู้ว่าหากถามมากกว่านี้วิญญาณปกป้องถ้ำคงไม่เอ่ยความจริงเขาเลยหยุดถามและเดินเข้าไป สิ่งที่ปรากฏด้านหน้าหลังจากเข้าประตูคือ กลุ่มของพระราชวังมากมายเหมือนพระราชวังขององค์ราชามนุษย์ วังหลินปรากฏตัวด้านหน้าประตูของวังแห่งหนึ่งมีปานสวรรค์เบาบางล้อมรอบที่นี่เขาสูดหายใจและรู้สึกสดชื่นจากนั้นก้าวไปข้างหน้า พื้นดินที่นี่ปูด้วยหินสีเขียวเรียบวังหลินนั่งยองๆเพื่อสัมผัสพื้นดินด้วยมือเขารู้สึกประหลาดใจหยกสวรรค์วังหลินกระจายสัมผัสวิญญาณออกมาพบว่าพื้นที่ต่างล้อมรอบไปด้วยกฎเกณฑ์ที่ถูกผนึก วังหลินถอนสัมผัสวิญญาณออกมาในเสี้ยววินาทีที่ปลดปล่อย สิ่งก่อสร้างทั้งหมดที่นี่ถูกสร้างขึ้นมาจากหยกสวรรค์ เขามีประสาทสัมผัสที่ดีต่อหินหยกสวรรค์ ตอนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างด้านหน้าถูกสร้างขึ้นมาจากมัน เขาเองตกใจมากน่าเสียดายที่มีผนึกทรงพลังอย่างยิ่งเอาไว้ไม่เช่นนั้นข้าคงขุดมันออกไปทั้งหมด มีเตาปรุงยาขนาดยักษ์เตาหนึ่งสูงราวประมาณ100 ฟุตบนเตาปรุงยามีหลุมหลายหลุมขนาดเท่าแขน และพ่นระเบิดควันออกมาห่างจากเตาปรุงยาออกไปหลายร้อยฟุตมีบ้าน3ชั้นตั้งอยู่หนึ่งหลัง วังหลินเดินตรงไปและหยุดข้างๆเตาปรุงยาพันมองเข้าไปข้างในหลุมมีบ่อน้ำอยู่ข้างในเตาพร้อมกับควันสีขาวพวยพุ่งข้าไม่ใช่คนแรกที่เข้ามาที่นี่บางทีคงมีเม็ดยาข้างในเตาปรุงยานี้และถูกพวกเขาเอาไปแล้ว มีผนึกกฎเกณฑ์ชิ้นหนึ่งอยู่ด้านบน แต่มันอยู่ในสภาพพังไปแล้ว เห็นชัดว่าถูกใครบางคนทำลายเมื่อนานมาแล้ว หลังจากมองรอบๆวังหลินก็เดินตรงเข้าหาบ้าน เขาอยู่หน้าบ้าน บ้านหลังนี้ถูกผนึกเอาไว้ กระทั่งมีผนึกแต่จุดขั้นไว้3ขั้น เพื่อนำตัวเข้าไปในตัวบ้าน นี่มันผนึกรวมเป็นหนึ่ง เมื่อกฎเกณฑ์เปิดใช้งาน จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างข้างใน และข้างนอกบ้านกลายเป็นหนึ่งกฎเกณฑ์และผนึกทั้งหลัง วิธีผนึกแบบนี้หาได้ยากมากในยุคโบราณ จากหนังสือที่ข้าเคยเจอ มันบันทึกไว้ว่าวิธีนี้มาจากดินแดนสวรรค์ อ้างอิงเทียบเท่ากฎเกณฑ์เทพ ถ้ำแห่งนี้เต็มไปด้วยกฎเกณฑ์เทพ หรือจะเป็นถ้ำของเทพจริงๆ ขณะกำลังคิด วังหลินยิ่งกลายเป็นระมัดระวัง แม้กฎเกณฑ์บนบ้านหลังหน้าจะถูกทำลายโดยคนอื่น เขาก็ยังก้าวอย่างระมัดระวัง เพื่อตรวจสอบรอบด้าน บ้านหลังนี้มี3ชั้นและวังหลินเพียงแค่ก้าวขึ้นไปชั้นแรก เพื่อตรวจสอบด้วยความระมัดระวัง แม้จะดูใช้เวลานาน แต่ทำให้วังหลินมองทะลุกฎเกณฑ์ทั้งหมด ข้างในบ้านได้อย่างชัดเจน บ้านหลังนี้ว่างเปล่า ไม่มีแม้กระทั่งโต๊ะหรือเก้าอี้หลงเหลือ หากไม่มีร่องรอยบนพื้น แสดงว่าเคยมีโต๊ะเก้าอี้มาก่อน วังหลินคงไม่คิดว่าพวกมันถูกคนอื่นเอาไป แม้แต่โต๊ะกับเก้าอี้ในถ้ำของเทพสักตัวหนึ่งก็ต้องไม่ใช่สิ่งของธรรมดา ไม่เช่นนั้นมันคงไม่ถูกเอาไป บ้าน3ชั้นหลังนี้ล้วนว่างเปล่า วังหลินพบว่าไม่มีอะไรอยู่ข้างใน และกฎเกณฑ์ทั้งหมดถูกทำลายไปแล้ว ขณะเขามองดูอย่างละเอียด เขากลับพบว่ากฎเกณฑ์เหล่านี้ไม่ได้ถูกทำลายด้วยคนคนเดียว แต่ถูกทำลายด้วยวิธีทั้งหมด3วิธีด้วยกัน หนึ่งนั้นคือการใช้กฎเกณฑ์โบราณ และมีความละเอียดอ่อนมาก กฎเกณฑ์ที่แตกหักกระจัดกระจายเป็นรูปดอกพับ บนบันทึกโบราณมันถูกเรียกว่ากฎเกณฑ์18ดอกพับ กฎเกณฑ์ส่วนใหญ่ของที่นี่ถูกทำลายด้วยวิธีนี้ ชัดเจนว่าถูกทำลายโดยคนคนเดียว กฎเกณฑ์นี้มีชื่อเสียงมากในโลกเซียนยุคโบราณ แต่เป็นสิ่งที่มีน้อยคนนักจะเรียนรู้ แม้แต่กระทั่งเหล่าลูกศิษย์ที่เรียนได้ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของแต่ละคน ส่วนใหญ่ศิษย์หนึ่งคนสามารถเรียนรู้ได้ถึงแค่9กฎเกณฑ์เท่านั้น มีเพียงแค่5หัวหน้าสำนักที่สามารถเรียนรู้ได้ถึง18กฎเกณฑ์ ขณะวังหลินกำลังจากไป สายตาก็ขมวดเป็นปม เขามองไปยังรอยที่บนพื้น แสดงให้เห็นว่าโต๊ะและเก้าอี้ถูกเคลื่อนย้ายออกไป โอเคเจอกันนะคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ